เมื่อความโกรธ ความอยาก ความหลงเกิดขึ้นในใจ ไม่ควรปล่อยให้มันพัดพาไปตามอารมณ์ เพราะสิ่งเหล่านี้คืออุทธัจจกุกกุจนะ คือความคิดฟุ้งซ่านไม่อยู่กับตัวเอง รู้เท่าทันความคิดนี้ คือไม่ใช่ไปร่วมกับมัน แต่คอยดูความรู้สึกอย่างใจเย็น เหมือนเฝ้าดูเมฆที่ลอยผ่านไป ความโกรธอยู่ได้ไม่นานถ้ามองเห็นทัน ความอยากไม่ควรทิ้งตัวตามมันอย่างหมดสติ แต่ให้ตั้งสติจับต้นเหตุของความอยากไว้ อย่าปล่อยให้ความหลงนำทางใจไปทางที่ทุกข์ เมื่อตั้งสติและรู้เท่าทัน อุทธัจจกุกกุจนะที่เกิดขึ้นก็จะค่อยๆคคลายและดับไปด้วยใจที่สงบ การเจริญสติในทุกขณะจึงเป็นหนทางสำคัญที่จะหลุดพ้นจากความฟุ้งซ่านเหล่านี้ได้ เป็นเครื่องมือชั้นดีที่ทำให้ใจอยู่กับปัจจุบัน และไม่ถูกครอบงำด้วยอารมณ์ชั่วคราว เมื่อเข้าใจและรู้ทันเช่น